อุ้ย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 ไฟลุกป๊าป๊า
เฮ้ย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  Furby Family
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฟอร์บี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง Furby Family
วันนี้เราจะมากินบุฟเฟ่ต์กันใช่ไหมคะ
ใช
ชื่อ่ ร้านอะไรคะ ร้าน <laughs> ร้านเนตะกริลค่ะลูก เนตะกิว จริงๆเฟอร์บี้ต้องเสียเสียเสียครึ่งราคาด้วยนะคะ แต่คือแบบเจ้าของร้านที่พนักงานใจดีมากเลย วันนี้ให้เฟอร์บี้กินฟรีนะคะ ดีใจไหมลูก
ดีจ้า
ดีใจโอเค เดี๋ยวเราไปสั่งของกันเลยเนาะเดี๋ยวเรามากินกัน หนูอยากกินอะไรนะคะ
แฟนฟราย
เฟรนช์ฟรายโอเค เดี๋ยวมาม่าสั่งให้นะลูกนะ นี่นะคะ เมนูแรกที่เฟอร์บี้กินก็คือ ไข่ตุ๋นนะคะ อร่อยไหมลูกไข่ตุ๋นร้อนนะคะ มันร้อนนะลูก อืมกินกุ้งเผาไหมคะ กุ้งเผาเอาไหมเดี๋ยวมาม่าย่างให้ ไม่เอาเลยเหรอ มากินบุฟเฟ่ต์เพื่อจะกินไข่ตุ๋นกับเฟรนช์ฟรายเหรอคะลูก
อืม
เฮ้ยต้องกินด้วยนะลูก กินหน่อยนึงนะโอเค เดี๋ยวรอเฟรนช์ฟรายแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาม่าย่างกุ้งให้นี่มีกุ้งด้วย
เยี่ยม
เยี่ยม อืม
อร่อย
เฟอร์บี้ค่ะ เฟรนช์ฟรายมาแล้วนี่ เฟอร์บี้บอกว่า ใช่เฟรนช์ฟรายเหรอ ใช่ไหมใช่ไหมคะ มันฝรั่งใช่
ไม่ใช่หรอกอ่ะ
ชิมดูก่อน
มันฝรั่งทอดลองชิมดูก่อนค่ะมันใช่
มันอยู่ที่คนหั่นเขาหั่นคนละแบบ
ใช่ลูก อร่อยกว่าเฟรนช์ฟรายแบบนั้นอีกลูก
ร้อนกว่าค่ะ
ร้อนรอก่อน จิ้มชีสได้ค่ะ ลูกจิ้มชีสอร่อยไหมคะ อร่อยอยู่อ่ะป๊าป๊าย่างเนื้อให้หน่อยค่ะป๊าป๊า
นี่ค่ะมาม่า
นี่ต้องจิ้มนี้ด้วย
มาม่ากินพร้อมกันเลย
นี่นะคะหมาหมาก็สั่งเนื้อมา เนื้อวากิวนะคะ ลองแบบทุกแบบเลยอย่างละหนึ่ง
มาม่าค่ะ
ใช่ ไหนอร่อยไหม
หนูเอาไปจิ้มไข่ตุ๋นและมาดูกันว่าจะอร่อย
จิ้มไข่ตุ๋นเอาเป็นไฟไปจิ้มไข่ตุ๋นอืมอืม
อืม อร่อยมาก
นี่กุ้งใกล้สุกแล้วลูกเดี๋ยวเดี๋ยวรอกุ้งนะคะ
เป็นฟรายไข่ตุ๋น
เฟ้นตุ๋น
กุ้งใกล้สุกแล้ว กุ้งใกล้สุกแล้ว
เฟ้นตุ๋น
อืม
หนูกินเฟ้นตุ๋นอยู่
อุ้ยอุ้ย เฟอร์หอยไหมป๊าย่างไม่เกิน <laughs> จะกินหมดไหมคะ ต้องกินให้หมดนะคะ รู้ไหม ถ้ากินไม่หมดโดนปรับเงินนะคะ รู้ไหม มันร้อนลูกค่อยๆกิน ค่อยๆกินนะคะ
ไม่
ลุงไม่แล้ว
หนูไม่กินอันใหม่นะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
เอาไปจิ้มไข่เหรอ
ได้ค่ะ
นี่หมาม้าลองกินหอยนางรมใส่ไข่นกกระทานะคะ
อืม
อร่อยมาก หอยนางรมใส่ไข่นกกระทาเคยกินไหม
ไม่เคย
ไข่สดเลยหมาม้ากินไข่สดๆเลย
ดูนะคะ
นี่อร่อยมากป๊าป๊าอยากลองไหมลองไหมป๊าอร่อยนะทำไมไม่ลอง
มามาค่ะดูนะคะ
คนอะไรเอาเฟรนช์ฟรายไปจิ้มไข่
อร่อย
เฮ้ยเฟอร์เริ่มอิ่มยังลูก กินอะไรไปบ้าง
เริ่มค่ะ
กินเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายหมดหนึ่งจาน มากินบุฟเฟ่ต์กินเฟรนช์ฟรายอุ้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 ยไฟลุกป๊าป๊า
เฮ้ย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 
อุ้ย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 อย่าให้หมูไหม้นะ ห้ามให้หมูดำนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่นะคะ ไฟลุกโอ้โหมะเร็งมาแล้วป๊าป๊าเอาออกเลยจำหมามาไม่กินนะ
หนูก็มากิน <laughs> ถ้าหนูจะไม่ออก
เคี้ยวไม่ออก เคี้ยวไม่ออกคืออะไร พูดตามหมามา
ไม่ใช่
นี่นะคะ เฟอร์บี้ก็อยากย่างกุ้งกับย่างหอย ให้หมามาป๊าป๊ากินนะนี่ฝีมือการย่างอุ้ยระวังนะลูก ต้องระวังนะคะ รู้ไหมอ่าเดี๋ยวเอากุ้งใส่เร็ว กุ้งมันเยิ้มเลย โอ้ย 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 อย่าให้ อย่าให้มัน อย่า
กุ้งเป็นไรก็ไม่รู
อย่าให้มั้นกุ้งหายนะคะ ไหนดูดิ กุ้งคอหักเลยเป็นไงอะ ทำดีๆลูกทำดีๆทำดีๆ
คอหายหักแล้วค่ะ อันนี้ได้ยังคะ
ยังเอาวางไว้นานๆลูกเฟอร์บี้จับดีๆดิ เราต้องจับแบบนี้เนี่ย นี่ เออ เนี่ยจับแล้วก็วางลูก มามาช่วยยาก
ไม่มีที่ให้กุ้งวางแล้วอะ
มาช่วยมามาช่วย เอาเอาเอาโอเคเฟอร์บี้ก็ลงกุ้งกับหอยแล้วนะคะ นี่
อย่า
ใบตองไม่เอานะลูก
เราจะมารอดูตอนสุกกันเลยค่ะ
อุ้ย
เฮ้ย เหมือนอันนี้จะได้แล้วอ่ะ
ยังไม่ได้อีกนานลูก นี่ มือย่างกุ้งนะคะ
รีบๆอย่างสิ
นี่นะคะ เฟอร์บี้อิ่มหรือยังลูกอิ่มยัง
อิ่มแล้วค่ะพุงโป่ง
โอ้ เฮ้ยโป๊ะอะ
ไม่ได้โป๊
อิ่มแล้วนี่กินหมดเกลี้ยงเลยนะคะ bye bye เพื่อนๆก่อนวันนี้ก็พอแค่นี้เนาะ
บายบายฝากกดไลค์
อิ่มแล้วอ่ะ
กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ